สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะครับ และคลิปนี้นะฮะผมก็จะเอา GUNDAM ASTRAY Red Frame นะครับในเวอร์ชัน High Resolution ของค่าย MJH มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เราก็จะมาดูกันนะฮะว่าตัวนี้นะฮะมันน่าสนใจยังไงบ้าง ก็ตัวนี้นะครับผมก็จะสรุปสั้นๆเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นกันพลาที่อืมคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าดีนะฮะราคาไม่อืมเรียกราคาจับต้องได้นะครับ การประกอบโอเคนะฮะอ่าที่เหลือนะครับ คุณก็ดูเอาว่าคุณชอบรูปทรงไหมนะฮะถ้าใครชอบก็จัดไป ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะ นี้ต่อมานะครับเรามาดูนะครับว่าตัวนี้มันมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงที่ตัวหุ่นเลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะ ที่มันมีมาให้ในกล่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าตัว beam rifle นะครับ แล้วก็ตัวดาบคาตานะ แล้วก็เป็นโล่นะครับ แล้วก็ไอตัวด้าม beam saber อะไรพวกนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่มันให้มาทั้งหมด ซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็น Red Frame ที่มีดาบเดียวนะครับ มันก๊อปมาจากก็คือมันก๊อปเวอร์ชัน Hi-Res มานะฮะ ถ้าใครอยากได้ สอง ดาบครับ ก็ซื้อไปอีกกล่องจัดไปนะครับอ่ะ ก็อย่างแรกนะครับเรามาดูนี่กันเลยนะฮะมือนะฮะ มือนะครับมีมาด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่นะครับกับมืออีกหนึ่งข้างอ่านะสี่คู่กับมืออีกหนึ่งข้างนะครับ อ่ะคู่แรกนะครับ คู่แรกจะเป็นมือที่มันเหมือนเป็นปางห้ามญาตินะครับ ที่ผมเคยเปิดกล่องให้ดูไปนะฮะ นี่ มันจะกรีดนิ้วแบบตรงๆเลยนะ เหมือนกับพนมมืออยู่แบบนี้นะครับ ให้มาหนึ่งคู่ด้วยกัน นะครับ อ่าซึ่งมือนะผมชอบนะตรงที่ว่ามันให้ทั้งนิ้วและหลังมือนะครับ พร้อมกับตัวอ่าจอยที่เอาไว้เสียบข้อมือเลย ซึ่งเราไม่ต้องมาถอดหลังมือเปลี่ยนนะครับ แบบนี้เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ทั้งอันเลยนะฮะ หนึ่งคู่นะครับ แล้วคู่ถัดไปนะฮะก็จะเป็นมือที่อ่าเป็นมือที่กลางกลางมือแบบไม่ตรงมากนะครับ แบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะ ซึ่งให้มาคู่หนึ่งนะครับ อยู่ที่ตัวหุ่นนะข้างหนึ่งอยู่ที่ตรงนี้ข้างหนึ่ง อ่าผมชอบนะหลังมือมันทำมาค่อนข้างดีนะครับ อารมณ์เหมือนใส่ถุงมือนะ มีสีขาวโผล่มาถึงครึ่งนิ้ว นะครับ และอันต่อไปนะครับก็จะเป็นมือที่เป็นกำหมัดนะครับ ให้มาอีกคู่หนึ่ง นะฮะ ก็อยู่ที่ตัวหุ่นนะครับ ข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้ข้างหนึ่ง อ่าแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นมือที่เอาไว้ถือพวกอ่าด้าม beam saber นะครับ หรือเอาไว้ถือปืนนั่นเองนะครับ นิ้วก็จะแบบเรียงสวยงามหน่อย นิ้วชี้เหมือนจะเอาไว้นิ้วเอาไว้เหนี่ยวไกนะครับ ให้มาคู่หนึ่งนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็มือที่ให้มาข้างเดียวนะครับ ให้มาข้างเดียวนั่นคือมือที่เอาไว้จับดาบคันตนะนะครับ มันให้มาข้างเดียวนะครับ เพราะว่ามีดาบเล่มเดียวนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันให้นิ้วมาอีกชุดหนึ่งนะ เออ มันให้นิ้วมาอีกชุดหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ อุ้ย นะครับ มันให้นิ้วอะมาอีกชุดหนึ่งก็คือมืออีกข้างหนึ่งก็คือข้างซ้ายนะครับ ซึ่งมันให้มือกับหลังมือมา แต่ไม่ให้จอยตัวนี้มานะครับ มันเลยประกอบเป็นมือไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าอยากให้มันถือมือซ้ายเราก็ต้องถอดตัวนี้นะครับ แกะเปลี่ยนเอานะครับ สำหรับมือนะฮะ มีมาแค่นี้ อ่ะ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่ตัวบ้างนะครับ อ่ะ ก็อุปกรณ์นะครับ อย่างแรกเลยที่เรามาดูกันก็คือตัว beam rifle นะครับ ก็คืออุปกรณ์ปืนนั่นเองนะครับ detail ต่างๆไม่เหมือนตัว Metal Build นะครับ Metal Build รายละเอียดปืนจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่แบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบนะ เออ นะครับ ลูกเล่นก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ตรงด้ามตรงนี้นะครับ ที่สามารถโยกได้เท่านั้นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับ มันให้ที่เก็บปืนมาด้วยนะครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็ไอตัวนี้นะครับ มันจะต้องเอาไปเสียบกับตัวด้านหลังนะครับ ของตัวหุ่นนะฮะ เสียบลงไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อืม ตัวนี้นะเสียบแล้วโคตรแน่นเลยนะ เอาแทบไม่ออกเลย ก็คือเสียบลงไปที่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังของตัวหุ่นก่อนปึ๊บนะฮะ อ่า แล้วมันถึงจะ แล้วมันถึงจะเหน็บปืนได้นะครับ ก็คือเอาปืนมาใส่เข้าไปที่ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการพกปืนไว้ด้านหลังนะครับ เท่ดีนะ เออ ดูทหารทหารดีนะ แต่จริงๆแล้วแม่งคือซามูไรเนาะ อ่ะ สำหรับ beam rifle นะครับ หนึ่งกระบอก อ่ะ ไปก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็น beam saber นะครับ หนึ่งคู่นะฮะ ก็ลักษณะเป็นลำแสงแบนๆนะครับ ไม่ใช่แบบกลมๆนะฮะ อ่า เป็นแบนๆ ก็มี detail ตรงนี้เล็กน้อยนะครับ หยักๆๆๆนะครับ อืม ไม่มีอะไรมากนะครับ ซึ่งตัวด้าม saber นะครับ เราจะไปเสียบตรง backpack ด้านหลังของตัว Red Frame นะครับ หนึ่งคู่ด้วยกัน อ่ะ ต่อไปนะครับก็คือ shield อ่า shield ตัวนี้นะครับ รายละเอียดก็ถือว่าพอสมควรน่าใช้ได้นะ ถ้าเกิดติด decal เข้าไปนะ ผมคิดว่าน่าจะสวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่ผมไม่ชอบคือตรงด้านหลังนะครับ ไอ้ตรงจุดที่มันเอาไว้ติดกับแขนตัวนี้นะฮะ มันโคตรจะหลวมเลยนะฮะ รูนี้ เออ ถ้าอยากให้แน่นนะครับ ต้องเอาอะไรมายัดเพิ่มไปในรูนะ อย่างเช่นเศษพลาสติกหรือว่าเศษ อ่า กระดาษทิชชู่นะครับ ยัดเข้าไปให้มันแน่นขึ้นนะ ตัวนี้นะ หลวมมากนะครับ แล้วก็ตัวด้ามจับนะครับ สามารถหมุนสวิงได้ อ่า ที่เหลือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ชิล ต่อไปนะครับ อาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือดาบคาตานะมันนั่นเองนะ ผมว่า detail ตัวนี้นะครับ มัน ตอนแรกเห็นแต่ตัวดาบอะเออผมยอมรับนะว่าผมไม่ชอบนะ เพราะผมเห็นตัวปอกมันนะ ผมว่าเออ ปอกมันสวยดีว่ะ นะ ไม่เหมือนตัว Metal Build นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าสวยกว่านะครับ แต่รูปทรงมันอะดูตันๆใหญ่ๆไปหน่อยเนาะ ไม่ค่อยเรียวนะครับ มันดูอ้วนๆไปหน่อยหรือเปล่านะฮะ อ่า ทีนี้ก็ ถอดปอกออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวด้ามดาบนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งผมชอบนะ ผมชอบสีทองมันนะ สีทองมันดูสวยดีนะครับ อันนี้ อ่า ส่วนเชฟของดาบนะครับ ผมชอบเรียวๆเหมือนของตัวมาสเกตมากกว่า นะฮะ เออ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามัน มันใหญ่เถอะทะไปหน่อยอ่ะ มันไม่ค่อยดูเพียวเท่าไหร่ นะฮะ แต่อีกอันนึงที่ชอบนะครับ เวลาเก็บดาบนะฮะ มันจะมีเหมือนกับเป็นล็อกของมันตรงเนี้ยนะครับ กดเข้าไป กึ๊บนะครับ มันจะล็อกอยู่แน่นเลย เทไม่ออก เออ นะฮะ สวยดี ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ นะฮะ ก็สำหรับดาบคาตานะนะครับ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ อุปกรณ์นะครับ มีเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันดีกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เรามาดูจุดขยับต่างๆของตัวหุ่นก่อนละกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาปืนออกก่อนละกันนะ อ่ะ เหลือตัวหุ่นเพียวๆแล้ว ทีนี้นะครับ เรามาดูจุดขยับของมันนะฮะ อ่า ว่าจุดขยับของมันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็เริ่มจากตรงส่วนหัว นะครับ อืม ส่วนหัวนะ จริงๆนะครับ จุดขยับต่างๆค่อนข้างแน่นนะครับ ตัวนี้นะ นี่เงยได้อย่างนี้เลย เงยได้เยอะนะเนี่ยนะครับ แล้วกดลงได้ประมาณหนึ่ง อุ้ย เยอะนี่ นะฮะ ก้มหน้าได้เยอะนะ อ่า ส่วนคอนะครับ สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ก็ถือว่า อ่า ได้ครึ่งรอบเลยนะฮะ แต่มันได้ไม่ครบรอบนะ ได้ไม่ครบรอบนะครับ ติดตรงแผงคอมัน อ่ะ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของตรง หัวไหล่นะครับ หัวไหล่นี่สามารถที่จะหมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนเกาะด้านหน้านะครับ สามารถเปิดได้นะฮะ นิดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เปิดได้นิดหนึ่ง แล้วก็แขนนะครับ อ่า ยกได้สูงเลยทีเดียว นะครับ ถ้าอยากชูขึ้นก็ต้องหมุนแขนเอานะฮะ อืม ประมาณนี้นะครับ แล้วต้นแขนนะครับ ก็ยังหมุนได้รอบอีกเช่นกัน นะครับ ลงมาที่ข้อศอกนะฮะ นี่พับให้ดูกันเลย พับได้นะครับ เกือบสุดนะฮะ เรียกว่าเกือบสุดเลยทีเดียว เรียกว่าสุดแล้วแหละนะ ติดตรงท่อนแขนตรงนี้แล้ว นะครับ สำหรับแขนนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ลงมาในส่วนของลำตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นการต่อสองช่วงนะครับ จะมีตรงช่วงสีแดงเนี่ยหนึ่งช่วง แล้วก็ตรงช่วง อ่า ช่วงหน้าอกอีกหนึ่งช่วง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะพับตัวได้เยอะ นะฮะ เห็นไหม อืม แล้วก็พับตัวงอตัวลงได้เยอะนะฮะ อ่า แล้วก็ยังสามารถที่จะ หมุนนะครับ ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าได้เยอะนะ จริงๆมันได้เกือบรอบนะ เออ นะฮะ เนี่ยหันข้างมาได้เลยอ่ะ เออ เยอะดีนะครับ เยอะดี แล้วก็ลงมานะครับ เป็นในส่วนของตรงท่อนขานะฮะ ก็เริ่มจากตรงจอยตรงด้านในขานี่นะครับ อ่ะ เออ ลืมไม่ดูนะครับ ไอ้ข้างนี้นะครับ ผมเอาออกไปข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องเอาติดดาบนะครับ มันเลยติดไอ้ตัวนี้ได้ข้างเดียว นะครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันสามารถนะฮะ ที่จะเปิดออกไปได้เยอะนะครับ อย่างเช่นนะครับ พับเนี่ย พับอย่างนี้นะฮะ ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ยังหมุนออกไปนะครับ เพื่อหลบได้เลยเฮ้ย แขนบัง อ่า เนี่ย มันสามารถสวิงไปด้านหลังได้ นะครับ แบบนี้ อ่า นี่มาดูข้างนี้นะครับ ไอ้ตรงจอยนะครับ ตรงต้นขาตรงนี้นะฮะ อ่า มันกางได้เยอะเลยนะครับ มันกางได้เยอะ แล้วก็พับลงมานะครับ ยืดไปด้านหน้านะครับ อืม อุ้ย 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 ติด อ่า นี่ครับ ได้สุดนะครับ ได้สุด ยกได้สุดนะฮะ แล้วก็ยกไปทางด้านหลังนะครับ อืม ถ้ายกตรงๆนะครับ มันได้แค่นี้นะครับ เพราะมันติดชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้มันเปิดไม่ได้ นะครับ ทีเนี้ยมันตายนะฮะ ถ้าจะยกไปด้านหลังเยอะๆนะครับ ต้องใช้การพับข้อตรงหัวเข่าเอา นะครับ ซึ่งตรงหัวเข่านะฮะ มันพับได้สุดเลยเช่นกันนะครับ ตรงแขนนะ ไอ้ตรงขานะ พับได้สุดเลย นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูตรงข้อเท้านะครับ ซึ่งตรงเท้านะ ตอนแรกผมประกอบแล้วผมก็เฮ้ย อย่างนี้จริงเหรอ มันทำเหมือนกับว่าเท้ามันมีนิ้วโป้งอะนะครับ <laughs> ขอไฟชัดๆหน่อย อ่า ตรงเท้ามันนะครับ มันเหมือนทำว่ามีนิ้วโป้งมานะครับ เห็นไหม เออ นี่นะครับ เหมือนนิ้ว เอ่อ เหมือนมีนิ้วโป้งมานะ เพราะชิ้นนี้นะครับ มันประกอบแยกกันนะครับ แล้วก็ยังขยับได้ด้วย เออ เหมือนกระดกปลายนิ้วโป้งเลย เออ ดูตลกดีเหมือนกันนะ เนี่ย อืม แล้วเท้ามันก็ดูใหญ่มากเลยนะ เนี่ย เท้าตัวนี้นะครับ ดูใหญ่มากเลย อืม เรียกว่าเป็น Red Frame ตีนโตได้ไหม อย่างไอตัวก่อนอะไรนะ Power Arm ใช่ไหม อันนี้ Power Red ได้ไหม <laughs> Red Frame ขาใหญ่ นะครับ อ่ะ ตรงข้อเท้านะครับ เออ ยังลืมลืมไม่ดูตรงข้อเท้าเลย ข้อเท้านะ ก็ยังสามารถที่จะพลิกซ้ายพลิกขวาได้นะครับ ระดับหนึ่งนะฮะ พลิกได้ไม่เยอะ พลิกได้แค่นี้ นะครับ แล้วก็กระดกขึ้นกระดกลงได้ไหม อ่า กระดกลงนะครับ ได้สุดเหมือนกันนะ ถือว่าสุดนะเนี่ย เหยียดตรงเลยนะครับ อ่า ทีนี้พับขึ้น พับขึ้นได้แค่นี้ นะครับ ติดชิ้นนี้แล้ว น่า ก็นี่คือนะครับ จุดขยับของตัว Red Frame Power Red ตัวนี้นะ เดี๋ยวจัดท่าใหม่ก่อน อ่ะ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ detail ต่างๆว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องการประกอบของตัวนี้นะครับ ก็ การประกอบของตัวนี้นะครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีจุดไหนที่จะต้องระวังพิเศษเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับประกอบ เรียกว่าง่ายก็ได้ นะครับอ่าแต่มันก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ เพราะบางจุดมันก็ยังดูยัดยากอยู่นะครับ ก็คือนะครับการประกอบนะฮะ ถ้าเป็นตัวที่แล้วนะครับที่เป็น Gundam Thunderbolt นะครับ ตัวนั้นนะครับจุดประกบต่างๆ เวลากดนะฮะมันจะเหมือนเข้าล็อกกันแบบแกร็บแกร็บแกร็บโดยที่ไม่ต้องออกแรงเหนื่อย ไม่ต้องเจ็บนิ้ว นะครับ แต่ส่วนตัวนี้นะครับ เวลาประกอบนะฮะมันกดเข้าเหมือนกันนะ แต่มันไม่แก๊ปนะครับ มันเหมือนกับว่า ความรู้สึกมันเหมือนกับว่ากดเข้าไปเนี่ย มันเหมือนยัดยัดลงไปอ่ะเออความรู้สึกมันเหมือนยัดลงไปนะครับ ออกแรงบีบเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้นะฮะเลยค่อนข้างจะเจ็บนิ้วนิดหน่อยนะอ่าก็เรียกได้ว่ามันก็คือการประกบนะครับ มันไม่แก๊ปมันเองนะ มันเหมือนกับเข้าไปแบบกรึบนะเข้าไปกรึบเออ ก็คือยัดเข้าไปนะครับ พูดง่ายๆนะฮะ แล้วก็ การประกอบนะครับอ่าชิ้นต่างๆเนี่ยรายละเอียดเยอะนะครับ ยิ่งตรงช่วงขานะฮะ ชิ้นส่วนการประกอบถือว่าเยอะนะฮะแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนในเวอร์ชัน Metal Build นะครับ ชิ้นส่วนก็เล็กๆก็มีบ้างนะครับ แต่มีน้อยมากนะฮะชิ้นส่วนเล็กๆมีน้อยมากเลยนะก็ถือว่า อืมไม่ทำให้ปวดหัวเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ในส่วนของตรงเขามันเนี่ยนะ จากที่ผมประกอบ Red Frame มานะครับ หลายๆตัวนะฮะจุดที่มันจะประกบตรงเขานะครับ มันจะเป็นแค่เดือยวงกลมเล็กๆนะครับ ยาวประมาณสักสามมิล แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตรงหัว ซึ่งมันค่อนข้างมีจุดสัมผัสน้อย ซึ่งต่างกับตัวนี้นะฮะเขาตัวนี้นะครับ มันใช้เดือยเสียบเข้าไปยาวประมาณห้ามิลเลย ซึ่งเขาตัวนี้นะครับจะค่อนข้างแน่นนะครับสะกิดไม่หลุดนะเออนะครับไม่เหมือนเวอร์ชันอ่า Metal Build นะครับ แล้วก็รูปทรงตัวนี้นะครับ จะดูแตกต่างกว่าตัวที่เป็นอ่า Master Grade กับตัว Metal Build เยอะเลยนะฮะ ยิ่งในส่วนเกาะตรงขาเนี่ยนะฮะ เกาะตรงขานะครับ มันทำให้ดูว่าตัวเนี้ย มันดูล่ำเตี้ยเออความรู้สึกผมนะ มันดูล่ำเตี้ยนะครับ ขามันใหญ่นะฮะ แต่ตรงช่วงเอวนะครับ ช่วงตัวเนี่ยดีนะครับ แต่ตรงขานะมันดูล่ำใหญ่ไปหน่อย แต่ถ้าเกิดเราโพสท่าแบบที่ผมทำอยู่นะครับ ชิ้นส่วนมันแยกจากกันนะฮะ มันเลยดูว่าขาเนี่ยเออ ก็ยังพอรับได้ แต่พอเราจับยืดขาตรงๆอ่ะ นะครับ แล้วชิ้นส่วนสีขาวนะครับ ประกบเข้าหากันหมดเลยครับ มันดูตันๆอ่ะ มันดูตันๆไปหน่อยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่านะครับ และอีกเรื่องนึงก็คือ ตีนมันนะครับ เท้ามันเนี่ย อย่างที่ผมบอกไป มันดูตลกตลกนะ ที่มันเหมือนมีนิ้วโป้ง สามารถกระเดิดขึ้นมาได้เนี่ย เออ มันมันจะซามูไรเหรอ มันดูแปลกๆนะผมผมว่าผมว่ามันดูแปลกๆนะครับอ่ะแล้วก็ส่วนที่ผมพูดไปนะครับ มันคือความสวยงามนะ อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่คนที่ชอบด้วยนะครับ บางคนนะฮะชอบแบบนี้ก็มีนะครับ แต่เท่าที่ผม เอ่อ <laughs> ดูมาเนี่ยก็จะมีแต่คนบอกว่าขามันใหญ่ไปหน่อย นะครับ มันดูไม่สมส่วน และในส่วนของความคุ้มค่านะครับ ตัวนี้นะผมคิดว่านะครับมัน คุ้มค่านะ กับเงินที่เราจ่ายไปนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะฮะสำหรับงานตัวนี้ เพราะว่างานตัวนี้นะครับผมคิดว่านะเรื่องการประกอบกับจุดขยับนะครับ และชิ้นส่วนต่างๆของตัวเนี้ย ค่อนข้างดีเลยทีเดียว จากที่ผมลองขยับเล่นดูนะครับ ชิ้นส่วนหลุดเนี่ยน้อยมากเลย นะฮะก็จะมีในจุดบางจุดเท่านั้นเองที่มัน หลวมไปหน่อยนะครับ ก็สามารถแก้ได้ด้วยการเอากระดาษทิชชู่ยัดเหมือนเดิมนะ เล่นง่ายเลยขี้เกียจโมเยอะนะครับ กระดาษทิชชู่ยัดเดือยต่างๆ มันก็แน่นแล้ว นะครับอ่ะ ก็และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ GUNDAM ASTRAY Red Frame นะครับ ในเวอร์ชัน High Resolution นะครับ ของค่าย MJH ตัวนี้ก็ไม่ทราบว่าถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงนะฮะ ถ้าเกิดใครประกอบแล้วนะครับ เจอข้อเสียอะไรยังไงนะครับ มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูไปอ่านคอมเมนต์นะครับอ้อเจอนะครับ จุดที่มันต้องระวังมากขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะ ก็น่าจบไปเพียงเท่านี้ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Gunplaman ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ